ต่อไปผมจะพาทุกท่านไป รู้จักกับอุปกรณ์ครับที่เราเอามาใช้งานในระบบเสียงว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานระบบเสียงประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์แรกครับอุปกรณ์แรกก็คือไมโครโฟนครับไมโครโฟน ไมโครโฟนทำหน้าที่อะไรครับเขาบอกว่าไมโครโฟนทุกท่านน่าจะรู้จักอยู่แล้ว นะครับไมโครโฟนนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณเสียงครับที่เสียงที่เราพูดออกมาเนี่ยเสียงที่เราเปล่งออกมาเนี่ยครับเปลี่ยนสัญญาณเสียงให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า เปลี่ยนสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับพูดง่ายๆนะครับไมโครโฟนทำหน้าที่ รับสัญญาณเสียงนะครับอาจเป็นเสียงจากเราพูดเสียงลม เสียงนกร้องเสียงอะไรก็ได้ครับที่เกิดจากจุดกำเนิดเสียงต่างๆนะครับเปลี่ยนมันให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าก่อนครับพอเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วมันจะสามารถเอาไปใช้งานได้หลายรูปแบบเช่นเอาไป เข้าเครื่องขยายเสียงขยายเสียงต่อออกลำโพงให้เสียงดังขึ้นเห็นไหมครับหรือเอาไปเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็ ส่งตรงเข้าสู่คอมพิวเตอร์บันทึกเสียงเก็บไว้ก่อนได้นะครับก็เอาไปใช้งานรูปแบบเมื่อมันถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยทำให้มันง่ายต่อการใช้งานนะครับ ไมโครโฟนนะครับก็ถูกออกแบบมาตามการต้องการใช้งานก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับแต่ถ้าแบ่งออกเป็นประเภทครับไมโครโฟนจะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทครับแบบแรกเรียกว่า Dynamic Microphone ครับ Dynamic Microphone คืออะไร Dynamic Microphone ก็คือเป็นไมโครโฟนรูปแบบแรกที่เกิดขึ้นครับ Dynamic ก็คือ รับสัญญาณเสียงโดยตรงจากเรานี่แหละครับผ่านเจ้าตัวไมโครโฟนแล้วก็ไมโครโฟนจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณเสียงเราเป็นสัญญาณไฟฟ้าไปโดยตรงเลยนะครับโดยอาศัยหลักการเขาจะมีเป็นผมพูดง่ายๆไมโครโฟนนะครับ จะมีเหมือนแผ่นพลาสติกแบบ dynamic นะครับเป็นแผ่นพลาสติกบางๆนะครับติดอยู่กับขดลวดครับซึ่งขดลวดนั้นพันอยู่รอบแกนแม่เหล็กนะครับเมื่อเราพูดผ่านไมโครโฟนเข้าไปเสียงที่เราพูดเนี่ยจะไปกระทบกับแผ่นพลาสติกนะครับบางๆนี่แหละครับแผ่นพลาสติกจะมีการสั่นกระเพื่อมตามแรงตามเสียงที่เราพูดยิ่งเราพูดดังก็จะสั่นแรงพูดเบาพูดเบาก็สั่นเบาๆนะครับเสร็จเจ้าขดลวดที่อยู่ใต้พลาสติกนี้นะครับมันติดอยู่กับแม่เหล็กครับ แกนแม่เหล็กก็จะทำหน้าที่ เปลี่ยน สัญญาณที่เราพูดนี่ครับจากการกระเพื่อมของแผ่นพลาสติกนี้แหละครับเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นและนำกระแสไฟฟ้านี้ไปเข้าเครื่องขยายเสียงหรือเครื่องบันทึกเสียงหรือคอมพิวเตอร์เราเพื่อทำการบันทึกได้นะครับนี่แบบแรก dynamic นะครับแต่แบบที่2ครับแบบที่2ก็จะเรียกว่าแบบคอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ก็หลักการทำงานเดียวกันเลยครับเหมือนกับ dynamic นะครับแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเจ้าคอนเดนเซอร์นี่แหละครับ จะมีกระแสไฟฟ้าจ่ายไปที่ตัวไมโครโฟน เมื่อกี้ dynamic นะครับ dynamic จะใช้ขดลวดกับแกนแม่เหล็กนะครับขดลวดเคลื่อนที่ผ่านแกนแม่เหล็กเกิดไฟฟ้าขึ้นใช่ไหมครับแต่แบบคอนเดนเซอร์นี่ครับเอากระแสไฟฟ้าจ่ายเข้าไปที่ไมโครโฟนครับสร้างเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาในตัวนะครับคอนเดนเซอร์ ถูกพัฒนาต่อจาก dynamic นะครับคอนเดนเซอร์เนี่ยข้อดีของมันก็คือจะเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมากเก็บเสียงที่เบาๆได้ดีนะครับเก็บเสียงที่เบาได้ดีนะครับทำให้ จุดกำเนิดเสียงที่มีเบามากคอนเดนเซอร์จะสามารถเก็บสัญญาณได้ก็เป็นรูปแบบพัฒนา ต้องเลือกใช้เอานะครับว่าจะใช้งานแบบไหนแต่คอนเดนเซอร์ ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือต้องมีการจ่ายไฟให้มันตลอดแต่ dynamic ไม่ต้องมีแต่ dynamic ต้องใช้ ต้นกำเนิดเสียงที่มีความดังมากกว่าถึงจะทำงานได้ดีนะครับผมก็ไมโครโฟนก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ประเภทนะครับเป็น dynamic กับคอนเดนเซอร์นะครับเราก็จะเจอกันบ่อย ผมก็ง่ายๆครับยกอย่างง่ายว่าถ้าเราเห็นไมโครโฟนไหนต้องมีการจ่ายไฟให้มันมันก็คือไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ถ้าไมโครโฟนแบบไหนที่ไม่ต้องมีการจ่ายไฟเอามาไปเสียบเข้าเครื่องขยายเสียงเสียบเข้ามิกเซอร์ใช้งานได้เลยเรียกว่าเป็น dynamic นะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ นะครับไมโครโฟนก็เหมือนที่บอกแล้วครับออกมาตอบสนองพวกเรามากก็คือลักษณะที่เราเจอกันบ่อยก็ไมโครโฟนแบบมือถือนะครับมือถือก็มีสายต่อไปใช้งานนะครับเป็นแบบแรกที่มองเห็นได้ทั่วไปนะครับอย่างที่2ถ้าเป็นแบบประเภท อยู่ในห้องสตูดิโอในการบันทึกเสียงอัดเสียงเขาจะนิยมใช้ไมค์ที่เรียกว่าเหมือนไมค์บูมเรียกว่าไมค์บูมนะครับเหมือนดังในภาพนะครับไมค์บูมโดยไมค์บูมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น คอนเดนเซอร์ครับจ่ายไฟให้มันไมค์บูมก็จะ เก็บรายละเอียดของเสียงได้หลายๆความถี่ก็ความเสียงได้ดีเสียงเบาๆก็ได้ดีแม้แต่เสียงลมหายใจพวกไมค์บูมเนี่ยยังรับได้นะครับก็การใช้งานไมค์บูมอาจจะต้องมีพวก pop filter หรือมีฟองน้ำมากั้นนะครับเพื่อลดเสียงเหล่านี้นะครับแต่ว่าไมค์พวกนี้จะเป็นไมค์ใช้เฉพาะทางครับส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องอัดห้องบันทึกเสียงไม่ค่อยเอามาใช้งานภายนอกเนื่องจากว่า ถ้าเหมือนเอามาใช้ในห้องทั่วไปนี่แหละครับมันเก็บหมดครับแม้แต่เสียงแอร์เสียงลม เสียงคนเดินนะครับมันก็จะเก็บรายละเอียดเสียงไปได้เยอะมากนะครับก็จะใช้งานแบบเฉพาะทางมากกว่านะครับไมค์ต่อไปก็จะเป็นแบบไมโครโฟนก้านยาวครับก้านยาวก็คือตั้งโต๊ะนะครับเหมือนไมค์ประชุมนะครับก็ออกแบบมาเพื่อสะดวกตอบสนองต่อการใช้งานนะครับนั่งประชุมอยู่มีไมค์ด้ามยาวๆมาถ้าเป็นขาไมค์สั้นๆก็ต้องก้มในการพูดนะครับหรือไมค์ก้านยาวเอามาใช้ในพวกตั้งบนโพเดียมวางบนโพเดียมแล้วมีก้านยื่นออกมายาวๆนะครับไม่บดบังใบหน้าของพิธีกรหรือผู้พูดบนโพเดียมแล้วก็ ก้านที่ยาวนี่ครับส่งผลต่อการให้คนที่พูดดู ไม่ต้องก้มไม่ต้องอะไรนะครับดูบุคลิกเขาจะดีขึ้นนะครับก็เป็นไมค์แบบก้านยาวนะครับ ต่อไปก็พัฒนาต่อครับจากแบบแรกไมโครโฟนแบบเมื่อก่อนเราไม่ใช่เมื่อก่อนแล้วครับเราก็เห็นอยู่ว่าไมโครโฟนส่วนใหญ่จะมีสายใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็นิยมเป็นไมโครโฟนแบบไร้สายครับแบบไร้สายนะครับแบบไร้สายก็พัฒนามาเพื่อลดปัญหาเรื่องของสายในการเคลื่อนที่ของคน ที่พูดอยู่บนเวทีหรือคนที่พูดอยู่ตามงานต่างๆนะครับก็จะติดปัญหา ไม่ต้องติดปัญหาเรื่องของสายลากสายยาวๆนะครับแล้วก็พัฒนาต่อครับเป็นแบบไร้สายแบบติดเสื้อเหน็บเสื้อเหมือนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบหนึ่งก็คือเป็นไมโครโฟนไร้สายแบบเหน็บเสื้อนะครับเหน็บอกเสื้อหรือ ถ้าเป็นศิลปินก็จะแบบคาดศีรษะใช่ไหมครับยื่นออกมาข้างปาก นะครับเป็นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับก็ต้องดูว่าเหมาะสมกับรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนก็ยังพัฒนาต่อครับตอบสนองในวงการงานอีเวนต์น่าจะเจอกันบ่อยนะครับก็เป็นไมโครโฟนที่ใช้เกี่ยวกับไมโครโฟนที่ใช้จ่อ ชุดกลองนะครับชุดกลองของวงดนตรีนะครับเนื่องจากว่าชุดกลองของวงดนตรีเนี้ยแต่ละตัวมี ต้นกำเนิดเสียงที่ ต้องการเสียงคนละแบบกันเช่น กระเดื่องต้องการเสียงที่เป็นทุ้มมันก็ต้องมีไมโครโฟนที่ออกแบบสำหรับรับเสียงทุ้มได้ พวกทอมกลองทอมก็จะรับเสียงแบบกลางนะครับหรือพวก hi-hat overhead ก็ต้องการรับเสียงแบบแหลมหรือกลอง snare นะครับก็จะมีไมค์รูปแบบต่างๆนะครับดังภาพถูกไหมจูนะครับก็จะเป็นชุดของไมโครโฟนที่ใช้ในต่อชุดกลองนะครับก็วันนี้เรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกันนะครับผมเกี่ยวกับไมโครโฟนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ที่ผมพูดนี่แหละครับชนิดของไมโครโฟนรูปแบบไมโครโฟนต่างๆหนีไม่พ้นแต่ว่าที่เราเห็นกันมากสุดก็เป็นไมค์แบบมือถือนี่แหละครับมีสายกับไร้สายน่าจะเจอกันบ่อยมากนะครับ ต่อไปครับ องค์ประกอบของสัญญาณเสียงนะครับต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของ สายนำสัญญาณ สายนำสัญญาณนะครับสายนำสัญญาณ สายนำสัญญาณก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบนะครับแบบแรกที่เราจะเห็นกันนะครับก็เป็นรูปแบบของที่เรียกว่าสายสัญญาณแบบ XLR นะครับ XLR นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกอีกแบบนึงว่าเป็น Cannon นะครับ Cannon ก็จะเป็นหัวกลมๆข้างในมีด้วยกัน3ขานะครับ เรามารู้จักเบื้องต้นมันก่อนนะครับสายต่อไปที่ก็จะเจอบ่อยนะครับก็เป็นเรียกว่าสาย TR Ster นะครับ TR Ster ก็จะมี3ขานะครับจะมี3ขานะครับรองรับสัญญาณแบบสเตอริโอนะครับอันต่อไปเป็น TR ธรรมดานะครับก็เป็นแบบ mono นะครับก็จะมีสัญญาณแค่2ขาเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเฉยๆนะครับต่อไปก็จะปัจจุบันเรียกไม่พ้นครับสายตัวต่อมาเรียกว่าสายแบบ 3.5 มิล นะครับ 3.5 มิล 3.5 มิลก็คือเรียกง่ายๆครับก็คือสายที่แจ็คคอมครับเสียบจากคอมหรือเสียบจากโทรศัพท์มือถือเป็นต้นกำเนิดเสียงจะเป็นเหมือน TR Ster แต่ว่าตัวเล็กลงนะครับ TR Ster ตัวเล็กลงสายต่อไปก็จะเจอบ่อยครับเป็น แดงดำหรือขาวแดงจะเจอกันบ่อยนะครับเป็นสายที่เรียกว่า RCA นะครับ RCA ส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็จะเป็นสีขาวกับสีแดงนะครับ RCA นะครับเป็นสายสัญญาณสเตอริโออีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็นี่เป็นประเภทของสายสัญญาณที่เรานิยมใช้นะครับที่นิยมใช้นะครับครับต่อไปสายสัญญาณชนิดต่อไปที่เรียกว่าสาย Bi-way นะครับ Bi-way เป็นสายสัญญาณเหมือนสายไฟสองเส้นธรรมดาเนี่ยครับส่วนใหญ่เอามาเน้นในการทำสายลำโพงนะครับสายลำโพงนะครับตัวต่อไปเรียกอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเป็น Banana Jack ครับเป็นสายแบบเสียบก็นิยมใช้ในสายลำโพงเหมือนกันดังภาพนะครับตัวต่อไปครับสายลำโพงตัวที่3ที่นิยมใช้มากปัจจุบันเรียกว่าสายแบบ Speakon นะครับเป็นหัวแบบเสียบนะครับก็ข้อดีของ Speakon ก็คือป้องกันการเสียบสายลำโพงที่ผิดขั้วทำให้เสียงออกมากับเฟสไม่ชัดเจนนะครับก็เก็เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นสายประเภทแบบดิจิตอลครับสายดิจิตอลนะครับสายดิจิตอลมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ แบบแรกนะครับเป็นเรียกว่า mini port mini port เป็นสายเกี่ยวกับใช้งานในเรื่องของด้านของระบบเสียง เกี่ยวกับคีย์บอร์ดต่อเข้าเครื่องเสียง หรือว่าเป็นอุปกรณ์ ให้กำเนิดเสียงต่างๆ มาต่อนะครับ แต่ mini port ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ จึงพัฒนาต่อมาปัจจุบันที่ได้รับความนิยมมากเป็นตัวที่ 2 ก็คือเป็น USB ในปัจจุบันครับ เนื่องจาก USB สามารถรับส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลได้ทั้ง in และก็ out นะครับ จะเห็นว่าในมิกเซอร์ปัจจุบันจะมีพอร์ต USB ให้นะครับ สามารถเอา in เข้าไปแบบ USB in เข้าไปทำได้เสียบที่เครื่อง in เข้าไปได้ หรือ เอาสาย USB จากมิกเซอร์เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ครับ จะสามารถ เอาเสียงทั้ง in และ out ออกจากมิกเซอร์ตัวนั้นได้ ตัวต่อไปเป็นสายแบบ optical ครับ จะเจอมากในระบบ surround ที่ผมพูดนี่ครับ หรือระบบเสียงทั่วไป หรือในหลังโทรทัศน์ปัจจุบันนะครับ เวลาเอามาต่อกับเครื่องเล่น CD DVD นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ก็จะมีระบบเสียงที่เรียกว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลก็คือผ่านสาย fiber optic นะครับ เป็น optical นะครับ ก็จะมีไฟสีแดงๆ ถ้าเราสังเกตหลังเครื่องรับทีวีเราหรือเครื่องเสียงเราที่มีไฟสีแดงโผล่มาเป็นพอร์ตสี่เหลี่ยมๆเล็กๆนะครับ นั่นคือเป็นสายแบบ optical นะครับ ก็นี้ก็เป็นประเภทของสายสัญญาณเสียงที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ